กับสำบายดีกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป่าเมา สำบายดี เอฟ ซี ผู้อยู่ฝั่งไทยสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ทั่วประเทศลาวเฮาเอง มามื้อนี้เป็นเลิกงามยามดีแต่ว่ามาบ่พ่อเจ้าของเฮือนพี่น้องเจ้าของเฮือนยังบ่มา ไปเก็บหมากพริก เฮือนไผว่าสั้นเฮือนไผเฮือนสาวพรทิพย์ ป้าเมาก็ขอแสดงความยินดีนำสาวพรทิพย์เนาะมื้อนี้เป็นเลิกงามยามดีบ่าวแดงพามา ก็เลยได้มาพี่น้อง ก็เลยได้มา ที่ส้มภายในเนาะสีส้มภายใน
ครับสบายดี
เฮามากันหลายคนเฮามากันหลายคน
เรามากันหลายคนเนาะมื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง บ่ได้มาอันสองมื้อเรียบร้อย
แมน เนาะเอาแบบเพลงจะไปพูดที่สีได้เขากล้องหลายๆคน เฮามากันหลายคน
น้องดีดี้ก็มาด้วยจ้า
น้องดีดีก็มานะคะ
สวัสดี ทู
น้องดีดีก็มาน้ำเด้อสาวตาหีบ
เจ๊น้อยกับไอแดงลุงแดงพามา
แมนแม่ใหญ่สบายดีแม่ใหญ่
พี่น้อง
<laughs> โอ้ยติดแฉบป้าเมามาแล้ว สบายดีพี่น้องเราอะ <laughs> เป็นไรแม่ใหญ่ดีใจบ่ได้เฮือนนะ ดีใจบ่
ใจแล้วเนาะ
ดีใจเนาะ
เออดีใจหลาย
ดีใจหลายแย่งเนาะนางแย่งแหละเห็นลูกเห็นหลานมากะมาหับ
นั่งแย่
มาหับมาแย่งพี่น้องอุ้ยตะเวนสมงามแต่บ่แพง คอยออนซ่อนได้บ่แพง
ต้นนี้โอนมันมันสิหักบ่นะ
มันสิฮักในไสมันก็ยังคือเก่า
ก่อนอื่นป้าเมาก็ขอกล่าวคำขอบคุณทั้งเอื้อยลำไม้เนาะเป็นประธาน คนทำอิฐเนาะสร้าง โครงหลังคาเหล็ก โครงหลังคาเหล็กให้สาวพรทิพย์เนาะ แล้วก็ ตัวไหนนี่ตัวในเฮือนนี่เป็นฟ้าเป็นวงกบนี่ไพ่บ่แพงเจ้าก่าวดู
คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะพี่น้องเนาะ
วงกบเนาะ
โดย
ฟ้าเด้
ผาผากับผากับแมน
แล้วก็
สังกะสีกับแมน
โอ้แลบ่บ่เว้าตามขั้นตอนก่อน
โดย
ผู้ที่หนึ่งนะคืออันเอื้อยละไม้เนาะเป็นประธานเห็ดโค้งหลังคาเหล็ก
โดย แมน
ต่อมาแล้วก็
ขอขอบคุณหลายๆเนาะคุณแม่ละไม้
ต่อมานี่เป็นข้านนี่เป็นเอื้อยปุ้ยเนาะ
แมนเอปุยพี่น้อง
หาพันบาทเนาะ
ห้าพันบาทเนาะ
ต่อมาแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งได้เฮ้ยที่ไหมาแอมฟ้าข้าวนั่นนะ
คุณแม่อนง
คุณแม่อนงบ่
โดย
ของคุณแม่อานงแล้วก็เคาะตามมาด้วยคุณแม่ใจดีเป็นวงกบนะ
ทางสิงคโปร์
ทางสิงคโปร์ที่ป้าเมาจำได้เนาะ
โดยวงกบ แล้วก็บานประตูเนาะ
บานประตูใช่บานประตู
นี่
โอ้อยู่ข้างในบ่บ่แพง
แล้วก็กระเบื้อง
อู้ไปเตะไผเอาให้อ่ะนะ
คุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์
อุ้ยอีหลีติ
แมน
โอ้ยสั้นเบาะสั้นเบาะ
แล้วก็ สังกะส
ข้างนอกี
สังกะสีข้างนอกก็แมนคุณแม่ใจดีโอ
และก็เสา
โอ้
เสานี่ก็แม่อันนี้ก็แม่
และก็
สมสื่อลือน้ำเนาะเจ้าเนาะ
และก็เทข้างหน้า
เทพื้นก็แม่นบ่
โดย
ร่วมเบิดเบิดเท่าไดล่ะคุณแม่ของเฮาหั่นน่ะ
หน่วยเบิดหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดหลายบ่
ก็เพิ่นนั่นนะเนาะยินดีนำสาวพรเนาะได้บ้าน้
โอ ตื่นเต้นเนาะพี่น้องตื่นเต
งาม โดย้
น
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเบิดสุผู้ทุกคนที่ซอยเหลือทางสาวพรเข้ามากะให้อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องบ่แพงอยากกล่าวในซ่องบ่แพงแต่แบดเบิร์ดพี่น้องเนาะ
เก่าซ่องข่อยก็ได้เจ้าย่านซ่องข่อยเป็นหยังมันบ่น่าจอแตกดอก
โดย โดยสิมากล่าวซ่องป้าเม้านี่แหละพี่น้อง
<laughs>
ให้ทุกคนเนาะ
อ่ะสาวแพงจะไปตากล้องให้ข่อยแน
อยู่ดี
่ เหมาะสม
โอ้มีบอกนะ
โอ
ก็สิ้ได้มานั่งจะได้บ่เฮิงเพิ่นคือสิได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ได้ขึ้นเรือน
ก่อนอื่นจะขอ กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีมื้อนี้ตื่นเต้นหลายเพราะว่าอากาศมันก็เย็นเย็น
โดย
ก็เย็นหนาว
ก็สิตื่นเต้นนะมาเห็นแล้วมันสิมันสิแล้วล่ะพี่น้องมันสิสมบูรณ์แล้ว
แม่น
ป้าเมาก็เห็นในคลิปบ่แพงแต่ว่าเห็นห่างๆเพราะว่า เจ้าเป็นหยังบ่แพง
สิเป็นหยัง
เฮิงๆจังมาอัพเธอหนึ่งเจ้าเป็นหยัง
บ่ว่างนี่แหละช่วงนี้บ่แพงก็
บ่แพงกะเห็นเพื่อนเพิ่นเอง
โดยเนาะมื้อนี้ก็ บ่แพงก็ไปส่งสการทางแม่ล้วนเนาะบังเอิญมาทางนี้พี่น้อง
มาพี่น้องจ้าจ้ามาพี่
แวะมาหาสาวพรทิพย์เลย
ป้า ยังคือท่าปากแดงแท้ลูก นะ คือมุมแท้ คือมุมแท้อันนี้
ไปลิ้นน่ะ
บ่
นี่ขี้ดินหลาย
ไปลิ้นลิ้นกับ้มา
โอ ยมุมแท้เฮ้ยปากแดงๆอีกเอาสบายดีก่อน
กับมาลิ้นกับไก่
สบายดีส่องปลาเมา
บ่ได้มาสองมื้อเอื้อย
สบายดีส่องปลาเมา
เกือบ บ่แพงบ่ได้มาสองมื้อเด้พี่น้องโอเคมื้อมาน่ะมื้อบ่แพงมากับเคยเฒ่าน่ะยังแส
เอาสบายดีส่องปลาเมา <laughs> ขอแสดงความดีใจนำเนาะนำสาวพรทิพย์ที่ว่ามีผู้ใหญ่ผู้ประทับคำสู้ซอยเรือสุขอยู่การเป็นอยู่
พี่น้อง โดย โดย
ให้ดีเนาะแล้วก็สมบูรณ์เนาะ
โดย
ปัจจุบันนี่ก็เป็นคุณแม่เนาะเป็นคุณแม่ทั้งสิงคโปร์ที่ว่าจึ้งอยู่เนาะจึ้งอยู่เพราะว่าเอื้อยเป็นประธานผู้ทำอิฐนะโครงหลังคาน่ะสิ้นสุดลงแล้วแล้วเหียบห้อยเนาะ
โดย แม่ละไม้เนาะ
สมบูรณ์แบบแล้วเนาะแต่ว่าตัวเฮือนหลังใหญ่
โดย
เด้มาเลย
เพิ่มเติมนี่คุณแม่ทั้งสิงคโปร์มาแล้วบอก
โดย
มาเลย
ว้ายข่อยสิเผาเพิ่น ข่อยสิเผาเพิ่นไปส่งสการบ่มาจักเถื่อไปแต่พร้อมกันพุ่น
บ่มาแล้วครับลบเข้าไปเก็บอีก
บานประตูกับของคุณแม่ทั้งสิงคโปร์เนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ
โดย คุณหลายๆเนาะ
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเพราะว่าคุณแม่สิงคโปร์เพิ่นบ่ได้ซอยแต่สาวพรได้
หลายสอง
ป้าเมาเพิ่นก็ซอยเพิ่นซอยเทพื้นปูกับเบื้องเนาะก็ขอขอบคุณเด้อคุณแม่เด้อแล้วก็หลายๆคนเนาะบ่แม่นมีแต่คุณแมม่ได้
แม่ โดย บ่าวแพงเพิ่นก็ซอยได้
มีหลายคนฮะ
โดยบ่าวแพงเพิ่นก็ซอยได้
ซอยเท่าไรเจ้าอัพพูด
อืม
บอกมา
เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มอยู่คลิปบ่าวแพงเด้อพี่น้องเด้อ
มึงก็หวงบอกช่องใครก็ได้นะเฮ้อบอกมาเท่าไร บอกมา
เพิ่นซอยมาให้ยายอ้วนแหน่ให้บ่าวแพงแหน่แหละพี่น้องแต่บ่าวแพง
ทิปทิปมาพี่ทิป
บ่ทันได้อัพให้เบิ่งเนาะถ้าเบิ่งถ้าชม
เร็วเร็วเอามานี่มักเพชรน่ะ
ดีใจเนาะพี่น้อง
เอ้ยเอามาดังพี่ก่อน
เพิ่นคือเพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าอันซุมเฮามา
แม่นมาแบบจู่โจมพี่น้อง
ลอยมา
ร้อยมา
มี เอฟ ซี เพิ่นว่าเออสาวแพงเจ้าโกรธกันบอกกับสาวพร บ่ได้โกรธพี่น้องมันหักบ่มีเวลามาหากัน สาวแพงเพิ่นก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย กับครอบครัวเพิ่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าขายของลูกค้าเขาห้านหลายช่วงนี้
โดย
สิรวยข้าวนี่แหละพี่น้องบ่รวยข้าวได้ดอก
สิรวย
รวยก็รวยเงินกีบพี่น้องเอ้ยขายมื้อละมื้อละแสนสองแสน ได้เงินมื้อละแสนสองแสนสิรวยข้าวนี่แหละ <laughs> มาไวๆ เสียงคือกระถึก
อิหยังเด้โอ้
มื้อนี้เอามากิน
บ่าวแพงก็รอถาเพิ่นไปเอาหมักถั่วอยู่สวนบ่าวแพง ทางคุณแม่ใจดีสนับสนุนมาอยู่
เออ แน่นน่ะ แน่นหนักอีเฮ้ย
แม่น
แม่น
สนับสนุนให้
สนับสนุนไผ
ฮะ
สนับสนุนให้บ่าวแพงเนาะซื้อถั่วน้ำบ่าวแพงแต่สิให้สาวพรทิพย์
ชื่อเท่าไร
ฮะ
ขายเอาเงินแล้ว
ชื่อเท่าไร
พอได้ก็เอาเพิ่นวะแล้วแต่มีคุณแม่เพิ่นว่ามีหยังเพิ่นก็เอาคุณแม่ทางสิงคโปร์เนาะ
เอ อนั่นน่ะบอก
แม่น
โดย
กะขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่เนาะ เอา เอา เดี๋ยวแป๊บไพ่โทรมา
เอ้า
ให้โทรมา
โอ้ยเจ้าว่าเท่าคำแดงเพิ่นก็อยากเมื่อบ่จักน้องอ้วน
ก่อนอีกเลย เฮ้ยอย่าพา
มื้อนี้น้องชายพามาพี่น้อง
อืม
เท่าคำแดงพามามื้อนี้ค่ะ ก็เลยได้มาพระจันทร์ก็ยากบ่เว้าป้าเมากับงานเขางานลิงมื้ออื่นนี่เนาะ
สบายดีเอา
เจ้ทั้งน้ำ
สบายดีพี่น้องเอฟซี
บริษัทยังเอ้ย
เบิร์ดสุขุสุคนเนาะลืมเมื่อกี้
บริษัทยังแสงคำ
แสงค
แม่
เจ้อัน
อะไร
บริษัทแสงคำพี่น้อง
เจค่ำ
แม่นเพิ่นมายิบสิทธิ์แล้วเพิ่นอยากได้ได้มื้ออื่นนี่ป้าเมาเพิ่นหับงานไว้เหียบหอดก็หาเวลายากยาก
ำมื้อนี้วันที่เจ็ดเราอยากได้วันที่แปดเจ้าสิแล้วติ
แม่น มื้ออื่นนี่ นั่นแหละยังว่าข่อยก็สิต้องหิวนอนอีกบ่จักมื้อนี่
แป๊บ
เจ้ายิบกลางคืนเอาเจ้า
นั่นแล้วข่อยไปซักวัคซีนข่อยก็บ่อยากอดนอนปานใดยังว่า
อย่าบายลุงมันสิ เขาตา
ไว้อยู่บอกเหตุงานอยู่ไว้อยู่ว่าไว้อยู่ว่าเหตุ
เออ ไว้ไว้
มามือหนึ่ง จำกับมาพี่น้อยเนาะมือหนึ่งเป็นหนึ่งมือหนึ่งเป็นหนึ่งสมควร
ได้จักนาทีแล้วนะ
แปด
เหตุงานนี่จะได้ ไว้สมควรเหรอ
อืม
สิเอามาเพชรให้
ไว้หั่นแหละมักไว้ไว้นั่นนี่แหละจะสิได้อยู่ไว้เนาะ
เบาแพงให้เออแพงเนาะเบาเมา
โดย
บ่เอื้อยบ่เอา
ฮะ
บ่เอื้อยมีเลย
ว่าบ่
ผู้ขั้นไห้แหละหาลุงแดงผู้
เออให้ลุงแดงเนาะ
ให้ลุงแดงรถเอื้อยบ่เอาเอื้อยมีกิน
เอื้อยก็ยังกิน
สะพอนเอาว่ากินหักคิดว่าบ่แพง
งามเลยเนาะมากินขึ้นบ้าน
มาอยู่บ่ว่าสิเก็บออกไปเผื่อก่อน
เอา เฮ้ยถ้าปากดำปากแดง
หญ้าเอามาให้
เออ
แหน่ซื้อซื้อซอยเขาแหน่ หญ้าบ้านน้อยปังแหน่หญ้าบ้านอาจารย์แหน่
สองหญ้า <coughs> มีแต่หญ้า
หลายหญ้า หญ้าเป็นสิบเนาะหากเอามาให้หญ้าซองหญ้า
สาวพรเป็นจั่งใดเจ้าดีใจแห้งบ่ตื่นเต้นอยู่บ่ฮะ
ดีใจแล้วเนาะเห็นอันเอื้อยมาเห็นบ่แพงมา
คอยหัก คอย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  แต่งเสื้ออายุเข้ามาเข้ามาดีใจผันหนาขึ้นมาดำแท้
มาแบบเซอร์ไพรส์เลย เอาหน้าด้านเลยพี่น้องเนาะ
หน้าหน้าคือบอกเขา บ่
ของบริท่ายังเนาะ
หน้าคือดำแท้ว่าดีใจได้เฮือนได้ซ่านกับที่สีขาวๆกับไข่แหน่เนาะ
พี่น้อง ดีใจอยู่หักเนาะหน้าบริท่ายังมันกระดำเลย
พี่น้องเอ้ยหนาป้าเมากระดำคือกันหนกเข้าท่วงหนกเข้า
นกเข้าท่วงตาแม่
หนกเข้าท่วงตามแม่ป้าเมากระดำคือกัน เพราะว่าขมุกขมุยกระเวียกกับงานพี่น้องเอ้ยจนบ่มีเวลายังวะ
ช่วงนี้คือสิ
แม่น
ก็บ่มีเวลาคือกันนะของ
พี่น้องคือสิหูเนาะเฮือนไผเฮือนมันอยู่ตอนนี้
ขนาด ขนาดว่าแพงใกล้ๆนะคิดอยากไปหาหน่อยอยากไปแกงหน่อไม้ซุ่มยังบ่มีเวลา
นี่สะพอนก็เอาไว้กินแน่เนาะ อันนี้ให้ป้าเมา ป้าแพง
อ่ะขอบใจ หลายๆ
อ่าขอให้
อันนี้ให้
สาวพรทิพย์เนาะเจ้าภาพจงเจริญ
น้อง ตี้ออโต้
ถูกจ้า เอ้ยหัวนะถูกจ้า
ว้ายขนม
อีหลาอย่าบายบายนะอีหลาแสบตาด้วยลูก
ขนมนะพี่ลูกขนมนะนี่
ที่มึงบอก
เออยิ้มอีกนะทิพคือหูเหลืองนี่
ที่มึงบอก
เออเขาเคยเห็นเฮาเลยเลย
เพชรบ่ บ่เพชรบ่เอาเงินบ่
เคยเห็นเลยเลยคนกันเนี่ย
ไอ้เบาแพงที่มึงดู
หมายว่าให้ไปชิมหมดพริก
มันได้มาพริกยิ้มอีก
เอ้ยแพงคนบ่เอาเนาะพี่น้องมันบ่เผ็ดคนว่ามีกินอยู่
ยิ้มอีกได้มาพริก ขอบใจละลายเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
เอายัง อยู่เฮือนมีตั้งสามถุง
เออ
แบ่งให้ข่อยอีกแน่ข่อยยังได้สอง
ให้เจ้าของหมักเพชรอยู่ดีมีแห้งน้ำเนาะ
ไปสาวเรื่อง
แม่นของไผ
เจ้าเรื่องพี่น้อง
โอ้พี่น้อง
เออ อยู่ดีมีแห้งเท้าเรื่องกะ
เนาะ เจ้าเรื่องอันนั้นเด้น้องชิโน่
ลูกจันโลน
เอ๊ะ อนาคตลูกไผ่แม่ข่อย
เดือนหาจะเดือนหน่อย
เอามาฮอนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด
โดย
มาพี่นั่ง
ติดตามเนี่ยเด้อสบายด
มาพี่ลูก
สบายดี
สบายด
ี
สบายดี
ี
พี่น้องอย่าพาเลิกติดตามสะพอนเด้อโทรศัพท์มันมีปัญหาเนาะมันถ่ายบ่ได้
ขอให้มีแต่ความสุขทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย